เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
ครับ เอามาเร็วพี่
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาหาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆนะยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อโอ้กลับมานับผีกันนะครับหลังจากไม่เล่น PG เลย นะครับก็เดือนนี้มีนาแล้ว66นะครับเพื่อนๆคือกลับมาหานับผีหน่อยไม่เล่นนานมากๆหลังจากไปเล่นแพ็คเนติกซะเยอะนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เช็คเลยนะครับหน้าผียังจ่ายดีอยู่ไหมเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับมาได้ทุน 3,000 กับเศษ8ไม่เคยพามาพอดีซะทีเดียวนะครับแต่จะเล่นวิธีไหนนะครับรูปแบบใดตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนแจ้งช่วงเวลาที่เกมแตกหนักแตกกระจายก็3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ joker นะวันละ7รอบพวกมึงตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยพวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับจะได้ไม่เล่นเกมแบบไม่หลงทางนะจะเล่นถูกเวลานะครับเพื่อนๆรวมไปถึงเป็นกลุ่มพูดคุยเหมือนใครคนไหนนะครับในกลุ่มสมาชิกในกลุ่มเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแคปมาพูดคุยกัน เราจะได้ตามเล่นได้นะครับดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนเล่นคนเดียวยังไงก็ไม่รู้นะส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะเพื่อนๆของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา วิไลเมื่อกี้ เอลกาซี่31มา ลองปรับดูโดดสักเป็ด50ก็เป็นเกมน่าเล่นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับสำหรับ PG นะผีเกมที่เรามีโอกาสแตกหนักได้เลยนะครับไม่ยากไม่ยากเกมนี้ เป็นเกมที่ไม่เอาเปรียบเรามากเกิน นะครับเหมือนไอเกม DJ เฮียนั้นเอาเปรียบเกินไม่ไหวนะครับ เล่นยากเกินนะครับรูปแบบคอมโบการจ่ายของมันยากสัตว์เลย นะครับหน้าผีถือว่าเป็นเกม ยอดฮิตตลอดกาลแล้วกันนะครับคูณทั้งในและนอกเลย หายไป500ไอสัตว์พูดเพลินไปหน่อย ช่วงนี้ไม่รู้จ่ายดีไหมนะครับลองเช็คของกันหน่อย วายหนึ่ง ฮัชชา วายข้อดีเนี่ยวายโผล่บ่อยมากนะครับทั้งในทั้งนอกเลยฟรีเกมก็3ตัว ก็วันนี้นะครับแดงเดือด5 ทุ่มนะครับตามเวลาบ้านเรา ถ้าแมนยูชนะคืนนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาแจกเครดิตนะครับเพื่อน พูดคำไหนคำนั้นแจกแม่งเลย5 รางวัล ให้คนที่กด sub นะเอ้ย ตอนนี้เหลือ1,000 กว่าแล้วไอ้เหี้ย bet 100 3 วาย140 free game จะลงไหม คำไหนคำนั้นนะครับโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหเหลือ800 กว่าจาก 3,000 แต่กูเล่น bet นี้แล้วแหละนะครับเมื่อ โอ้โห รายนี้ 1,755โอ้โหก็ยังชั่วเมื่อกี้เหลือ800วันหนึ่ง ไม่ใช่เบลทูดไม่ใช่จ่าเอี้ยงนะครับเพื่อน อย่างไรต่อโอ้ยขาดคีแถว3 free game จะลงไหม ยังไม่เฉียดเลยนะครับ free game ตอนนี้ โอ้2 ตัว โอ้โหกลับมานิ่งอีกแล้ว bet ต่ำไม่อยากเล่นนะครับเพื่อนสไตล์กูคือ bet สูงนะครับแลกกันไปเลย เข้ามาในวงการนี้แล้วมึงต้องทำใจไว้เลยนะครับเพื่อน มีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติแล้ว โอ้ย208คิว Y1 G Y1 ลายนี้ 1,275 Y1 390 G ตก 1,680 ยังไงต่อ 1,600 โอ้โห ไหลยังโหด อู้2 ดอกดอกละ 1,600 1,600 ซูเปอร์ไหมซูเปอร์ 5,475 นะครับเพื่อนๆโอ้โห ชิงเลย นะครับ ชิงเลยนะครับ กำไร 4,000 ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆก็นี่เช็คของนะครับไม่เล่นนานไม่เล่นหลายเดือนเลยหลังจากไปเล่นแพ็กเมติซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ เกมนี้ถือว่าเป็นเล่นเกมน่าเล่นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับเพื่อนๆพยายามหาเกมที่มันไม่เอาเปรียบเรามากนะครับเพื่อนๆเหมือนเกมใหม่มากูต้องรีวิวนะครับว่าเกมนี้ work ไหมนะครับเล่นได้ไหมนะครับบอกตรงไม่ work นะครับเกมนั้นดีเจไม่ work นะครับเล่นดีเจเล่นหน้าผียังดีกว่านะครับก็หน้าผีนะครับยังเหมือนเดิมนะครับโหดเหมือนเดิม นะครับกำไร 4,000 ชิ่งเลยนะครับเพื่อนเข้ามาในวงการนี้มันต้องเล่นให้เป็นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เล่นแบบตาบี้ตาบันไงก็หมด นะครับเพื่อนเรามีเหลี่ยมกับมันนะครับพอสู้พอฟัดพอเวียงกับมันได้นะครับได้เท่าไหร่ก็ควรถอยนะครับควรถอยแล้วเล่นใหม่ ก็คืนนี้นะครับถ้าแดงเดือดแมนยูชนะแจกพรุ่งนี้นะครับเครดิต5 รางวัลนะครับ ถ้าใครไม่กด sub กูก็ไม่ให้นะ <laughs> โอเคเพื่อนก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากเพื่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ